ถ้าไม่ได้ไปเมืองย่างกุ้งที่พม่า ก็คงต้องมาเยือนเมืองเก่าอย่างอโยธยานี่แหละครับ กับเมนูขึ้นชื่อประจำจังหวัด นั่นก็คือกุ้งแม่น้ำชื่อเสียงของกุ้งแม่น้ำจังหวัดอยุธยานี่หลายๆคนคงจะเคยได้ยินกันมา เพราะงั้นเรามาถึงอยุธยาก็ต้องกินกุ้งแม่น้ำให้ได้นะครับมาเที่ยวทั้งทีถ้าไม่กินกุ้งแม่น้ำอยุธยาก็เหมือนมาไม่ถึง เมืองเก่าอยุธยานอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยว วัดวาอารามต่างๆ อาหารริมน้ำที่เต็มไปด้วยกุ้งแม่น้ำบางร้านก็ขายกุ้งเลี้ยงนะครับเป็นกุ้งก้ามกรามมากมาย กุ้งที่อยุธยานี่เนื้อแน่นครับแต่ละร้านก็จะมีน้ำจิ้มรสแซ่บเด็ดเผ็ดร้อน โดนใจลูกค้า เพราะอยุธยาก็เป็นแหล่งค้ากุ้งแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย วันนี้เราตามมาถึงร้านกุ้งเผา ชื่อเพราะด้วยนะครับ กุ้งเผาบุพเพสันนิวาสชื่อร้านนี้ท่านได้แต่ใดมาก็ต้องตอบว่าทางร้านได้ไอเดียจากละครนั่นแหละครับเลยหยิบยกชื่อละครนั่นแหละมาตั้งเป็นชื่อร้านกันเสียเลย ซึ่งทางร้านเขาก็ได้คัดสรรกุ้งแม่น้ำสดๆ คัดพิเศษไซส์ใหญ่ เนื้อแน่นมาให้ลูกค้าได้ลิ้มลองรสชาติ แห่งความฟินที่แท้จริง แถมราคายังไม่แพงด้วยนะครับเพราะทางร้านเนี่ยเป็นร้านขายส่งกุ้งแม่น้ำเบอร์ต้นๆของจังหวัดอยุธยา ราคาที่เราซื้อของเขาจึงได้ถูกกว่าร้านอาหารทั่วไปเกือบครึ่งเลย วันนี้ครับเรามาเจอกับพี่หนุ่มและพี่อ้อน เจ้าของร้านกุ้งเผาบุพเพสันนิวาสที่มาออกบูธขายกันในตลาดไนท์มาร์เก็ตตลาดย้อนยุคที่หน้าบูธจะมีไซส์ให้เลือกไม่มากนักครับด้วยความที่พื้นที่มีจำกัดอย่างที่เห็น กุ้งตัวใหญ่เป้งๆขนาดนี้ขนาด
ใช้กรรไกร
สอง ตัวโล ราคาอยู่ที่ตัวละ
ระหว่าง
หกร้อย บาท ถ้าเทียบกับราคาไซส์ขนาดนี้ตามร้านอาหารทั่วไป ก็น่าจะอยู่ที่ตัวละเกือบพันเลยครับยังมีขนาดสี่ถึงห้าตัวโลด้วยนะครับราคาอยู่ที่
บางคนบางที่เขาก็ตัดออกหมดเลย
สองร้อยถึงสี่ร้อยบาทเฉพาะที่การออกบูธที่นี่ครับเขามีบริการเผาให้ชิมฟรีเลยกับน้ำจิ้มแซ่บๆ
เวลาย่างกุ้งปะมันจะไหม้ทั้ง อ่า
หรือใครไม่อยากซื้อเป็นกิโลครับ แค่อยากลองชิมรสชาติแล้วก็เดินเที่ยวเล่นไปก่อน ตามตลาดไนท์มาร์เก็ตเนี่ยก็ซื้อแค่ หนึ่งถึงสอง ตัวก็ได้ทางร้านก็จะให้บริการในราคาตัวละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท ให้ได้เลือกซื้อกัน ปกติเนี่ยเขามีร้านขายส่งอยู่ที่บ้านนะครับราคาจะถูกมาก แต่ที่เรามาเจอกันที่นี่ก็คือเป็นการออกบูธที่ตั้งอยู่ในตลาดอยุธยาไนท์มาร์เก็ตครับ ซึ่งพี่เขาบอกว่าเฉพาะหน้าบูธนี้เท่านั้น ถึงจะมีบริการการเผากุ้งให้ด้วย โทรสอบถามพี่หนุ่มพี่อ้อนก่อนได้นะครับ ก่อนจะไปเที่ยว หรือจะไปซื้อกันถึงบ้านเนี่ยที่ ศูนย์ แปด หก หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ กับอีกเบอร์ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สาม สาม สาม
ตัดไม่ให้มันหมดให้มันมีไว้ปลายอย่างเงี้ย
หน่อยหนึ่ง
ไว้เพื่อเพื่อเวลาเราย่างเตาอะทางนี้มันจะไหม้แล้วมันทำให้หอม
อ๋อ
ครับแล้วก็ตัดปลายนิดนึงแล้วเอาไว้พวกนี้ไว้นี่ไว้
อืม
บางคนบางที่เขาก็ตัดออกหมดเลย
ค่ะ
เวลาย่างกุ้งกันปะมันจะไหม้ทางนี้
อา แล้วมันจะได้กลิ่นหอม
เพื่อ อ่าครับ
อ๋อ
เนี่ยครับ กดกดลงไปให้มันโดนหลัง ความรู้สึกมันจะรู้ว่าโดน
อ๋อ
โดนแต่อย่าอย่าอย่าแรงนะเดี๋ยวมันจะขาด
อ๋อ
กุ้งอ่ะมันจะมีขี้ที่หัวถูกไหมครับต้องเอาออก
อ๋อ
บางคนไม่รู้ ครับเนี่ยครับ
อ๋อนั่นไง
เห็นว่าขี้มัน
โห
นี่ขี้กุ้ง นะครับ ตัดออก แล้วก็ ล้างให้สะอาด บางทีต้องทำที่บ้านน่ะที่ที่ว่าผมว่าบางทีต้องทำ
พี่หนุ่มบอกว่าคนที่ผ่ากุ้งให้ได้สวยนั่นก็คือพี่อ้อนนะครับแม่ค้าคนสวยของเรานั่นเองวันนี้ที่ร้านขายดีมีลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายทั้งต่างชาติเอ่ยคนไทยเอ่ยส่วนวิธีการย่างกุ้งหรือว่าเผากุ้งของที่ร้านเนี่ยต้องใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับใช้เวลาจะสองนาทีหรือว่าขึ้นอยู่กับขนาดของกุ้งถ้าตัวใหญ่เนี่ยก็จะกินเวลาไปสัก ห้าถึงหก นาทีพี่หนุ่มเขาบอกทริคหรือว่าเคล็ดลับนั่นแหละครับที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดนะว่าการเลือกกุ้งเนี่ยเลือกยังไงให้สดดูยังไงว่าไม่สดคนเนี่ยชอบไปดูที่สีของกุ้งครับแท้จริงการดูกุ้งสดเนี่ยให้ดูที่สีของเปลือกกุ้งครับว่าใสหรือเปล่าเวลาผ่าออกมาแล้วนำไปเผาหรือนำไปย่างเนี่ยจะมีเนื้อสีขาวขุ่นครับถ้าย่างออกมาสีไม่ขาวออกไปทางใสนั่นแปลว่ากุ้งไม่สดครับและสีของเนื้อกุ้งเองจริงๆก็จะต่างกันออกไปนะครับตามแหล่งที่อยู่อาศัยของกุ้งตามแหล่งน้ำธรรมชาติหรือว่าแหล่งน้ำที่เพาะเลี้ยงแต่ละที่ก็จะให้อาหารกุ้งที่แตกต่างกันไปด้วยจึงเป็นปัจจัยที่ทำให้กุ้งเนี่ยมีเนื้อสีต่างกันครับไม่ได้แปลว่าไม่สดนะแต่พี่หนุ่มการันตีว่ากุ้งของทางร้านเนี่ยเป็นกุ้งแม่น้ำธรรมชาติจริงๆครับไม่ใช่กุ้งเลี้ยงในบ่อบางคนยังเข้าใจหรือว่าแยกไม่ออกว่ากุ้งแม่น้ำกับกุ้งก้ามกรามเนี่ยมันต่างกันตรงไหนครับจริงๆแล้วมันก็กุ้งเดียวกันนั่นแหละครับสายพันธุ์เดียวกันแตกต่างกันที่ว่าถ้ากุ้งแม่น้ำมันก็คือกุ้งธรรมชาติแต่ถ้ากุ้งเลี้ยงบ่อมันก็คือกุ้งก้ามกรามนั่นแหละครับก็จะมีไซส์ที่โตกว่าแล้วก็กินอร่อยกว่าครับจุดสังเกตของกุ้งเนี่ยจะมีสองสีก็คือกุ้งสีแดงอมส้มและก็กุ้งสีส้มอมเหลืองเนื้อกุ้งแม่น้ำจะมีความแน่นเด้งเนื่องจากว่ากุ้งแม่น้ำเขาเหมือนกับว่าได้ว่ายน้ำออกกำลังกายอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับมันจะแข็งแรงกว่ากุ้งในกระชังที่เลี้ยงในบ่อในขณะที่กุ้งก้ามกรามที่เลี้ยงกันไว้เนี่ยขนาดของกล้ามกุ้งเนี่ยจะสั้นหัวกุ้งจะมีขนาดปานกลางตัวใหญ่ไม่มากเพราะไม่ได้ว่ายน้ำไปไหนเลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่าไม่ต้องหาอาหารกินเองในส่วนของมันกุ้งเนี่ยจะมีสีเดียวกันครับคือสีเหลืองอมส้มอยุธยานั้นเป็นเมืองแห่งมรดกโลกเมืองนี้เป็นเมืองราชธานีเก่าแต่ก็มีความคึกคักไม่แพ้เมืองหลวงเลยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวไทยต่างชาติที่หลั่งไหลมาเยี่ยมกันไม่ขาดสายโดยเฉพาะในช่วงที่มีกระแสของอเจ้าเนี่ยแหละครับนอกจากวัดวังเก่าโบราณสวยงามที่นี่ก็ยังมีที่เที่ยวที่กินจุดเช็คอินมากมายครับเราก็ได้มีโอกาสเดินเที่ยวตลาดกันสักหน่อยครับไหนๆก็มาเยือนถึงตลาดอยุธยาไนท์มาร์เก็ตแล้วเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชอบเดินตลาดช่วงกลางคืนครับคนอยุธยาก็จะมาเดินกันเหมือนกันตั้งอยู่ข้างวัดราชบูรณะซอยชีกุลสองตำบลท่าวาสุกรีอำเภอพระนครศรีอยุธยาครับอยุธยาไนท์มาร์เก็ตเป็นตลาดเปิดใหม่สไตล์ย้อนยุคที่จำลองเอาบรรยากาศการค้าขายสมัยอยุธยาเพิ่งกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งครับโดยเปิดให้บริการช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่มครับหยุดวันนักขัตฤกษ์นะครับหรือถ้าไม่แน่ใจก็ลอง
น้ำหนัก แรงไปหน่อย แค่ ใช่ไหมครับ
search แล้วก็ไปเช็คกันที่เพจอีกทีนึงและที่นี่ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพียงไม่กี่แห่งครับที่อยู่ในโซนเมืองเก่าที่เปิดให้พักผ่อนในช่วงกลางคืน เรียกว่าเป็นศูนย์กลางของความคึกคักกันเลยก็ว่าได้ บรรยากาศในตลาดค่อนข้างน่ารัก มีมุมสวยๆให้ถ่ายรูป ส่วนใหญ่จะใช้อุปกรณ์เป็นเครื่องจักสานดั้งเดิมครับมาตกแต่งที่ร้านค้าให้เป็นเอกลักษณ์ หากใครอยากมาถ่ายรูปเก๋ๆแล้วก็ตามรอยละครบุพเพสันนิวาสตามมาด้วยพรหมลิขิตนะครับก็มากันเลยที่นี่ มีร้านให้เช่าชุดเก่า มีสตูดิโอถ่ายรูป ส่วนของเด็ดที่หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกัน ก็คือชื่อเสียงของตลาดแห่งนี้ คือตลาดการเดินกินแท้ๆเลยครับ รวบรวมของอร่อยจากทั่วประเทศ ทั้งคาว หวาน รวมถึงของโบราณหากินยาก มีครบเครื่อง และที่สำคัญราคาประหยัดครับ อย่างที่บอกว่าจุดเด่นของที่นี่มีบริการให้เช่าชุดไทยสวยๆ แต่งกันแล้วก็เดินถ่ายรูปได้ เพราะว่าอยู่ข้างวัดราชบูรณะ ปกติทางวัดราชบูรณะ เปิดให้บริการเข้าชมกันทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งตอนเย็นนะครับ แต่เฉพาะวันที่มีตลาดทางวัดเขาก็เปิดเพิ่มเวลานะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปกันเล่นด้วย ก็จะเปิดเวลาเดิม แปดโมงครึ่ง แต่ว่าไปปิดเอาพร้อมตลาดเลยตอน สี่ทุ่ม คิดค่าเข้าชมภายในวัดนะครับ คนไทย สิบ บาท ต่างชาติ ห้าสิบ บาท เด็กนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุเข้าชมฟรีครับ